ครับพี่น้องเดี๋ยว ผมสิพาพี่น้องไป หาโชคลาภนะครับได้ข่าวว่า มี งานตะเคียนอยู่คือกันนะครับวัดนี้ก็ได้วัดชื่อวัดแก่งเมืองนะครับเด้อ อยู่อำเภอ หยังก่อน
อยู่ ตำบล นี่หยังล่ะตำบลบ้านกลาง
อ๋อตำบลบ้านกลาง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
นครพนม
นครพนมนะครับ อ๋อนี่แม่ตะเคียนนะครับ
แม่น
นี่พาพี่น้องมาส่องขอโชคลาภนะครับ กับแม่ตะเคียน มีร่องรอยกันมาขออยู่นะครับเนาะ ร่องรอยกันมาขออยู่ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ส่องนะครับ อาจารย์เพิ่นว่าตรงนี้มีตัวเลขนะครับ คันพี่น้องสังเกตเบิ่ง สิเห็นเป็นเลข72บ่พี่น้อง นะครับ ตรงนี้ครับโอ้75นะครับเบื้องเรียงนี่เป็น75เด้อพี่น้องนะ75นะครับ7กับ5ตรงนี้เลข5นะครับเนี่ย ส่องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่องเบิ่งตรงนี้เป็น51บ่นี่7กับ1ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้51ตัวนี้75นะครับ ชัดดีพี่น้อง ชัดหลายนะครับ ซึ่งพระธาตุที่ตั้งอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับตั้งพร้อมกันกับพระธาตุพนมนะครับ ได้ข้อมูลมาว่าอย่างสั้นนะครับ อาจารย์เพิ่นบอก เล่าให้ฟัง ตัวเลขนี่ชัดเลยครับนี่เบิ่งจุดเดียวบ่ต้องเบิ่งหลายจุดนะครับ เบิ่งจุดเดียวเลยครับ พี่น้องเห็นเป็น75บ่ครับนี่ นี่7นี่5นะครับ75ตรงนี้ก็เป็น5นะครับ นี่สิเบิ่งอีกจังมองบ่ครับ ตรงนี้พี่น้องเห็นตัวใดเนาะพี่น้อง ฟัดมา75นี่ครับพี่น้องเห็นชัดเจนเลยพวกนี้ นะครับ นี่พี่น้องมองนี่ เป็น75เต็มๆเลยครับ พี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องฮะที่เป็นโชคลาภของพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไหลน้ำตาเทียนนะครับไหลน้ำตาเทียน ซึ่งก็เป็นวันพระนะครับมื้อนี้เป็นวันพระวันที่29นะครับ ผมก็ได้ ตีรถขึ้นมานะครับมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ มาถึงพี่กับบ่าย3 โมง 4 โมงนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ มา ถึงวัด แห่งนี้นะครับ วัดแก่งเมืองนะครับ บริเวณวัดทางด้านนี้ก็สิเป็น ที่โล่งจักหน่อยนะครับที่โล่งจักหน่อย ตรงนั้นก็รู้สึกว่าสิเป็นกุฏินะครับเป็นกุฏิเป็น นี่ครับ นี่ก็ ช่องสตาร์ด้า Channel นะครับ ไปคุยกับพระอาจารย์ นะครับพระอาจารย์องค์นี้เพิ่นสิพาไหลน้ำตาเทียนมาแรงสตาร์ด้า Channel นะครับ บริษัทเลขเด็ดนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับไปไสต้องไปด้วยกัน กับพี่น้องก็ ลองมาขอโชคลาภเบิ่งเด้อครับเด้อวัดแก่งเมืองนะครับ ตำบลกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นะครับ พี่น้องมีโอกาสก็แวะมาทำบุญพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพระธาตุนะครับ พระธาตุที่สร้างเพิ่นว่า ให้ข้อมูลมาว่าสร้างพร้อมกันครับพระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หลังจากเบิ่งตัวเลขแล้ว คือสิได้แล้วครับพี่น้องตัวเลขที่เราส่องเองนะครับ ก็เหลือแต่ไหลน้ำตาเทียนนะครับเนาะ นี่ก็เป็น ศาลปู่นะครับ นี่ก็เป็นองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุ ตั้งอยู่ด้านทางเขานะครับ วัดแก่งเมือง ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบมาไหว้เด้อมาขอโชคลาภนะครับมาร่วมทำบุญนำกันนะครับ เพื่อให้มีโชคลาภ เพื่อมาขอโชคลาภ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้มา เยี่ยมเยียนได้มาถ่ายทำบริเวณวัดแห่งนี้ให้พี่น้องได้รับ ดูได้เบิ่งได้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆเนาะ นี่ครับ เพิ่นให้ข้อมูลมาว่าสร้างพร้อมกันกับองค์พระธาตุพนม นะครับสร้างพร้อมกันกับองค์พระธาตุพนม พอดี ที่พระธาตุพนมนะครับผม พระนักบวชว่าซั่นเพิ่นว่าสิมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่พระธาตุพนม ผ่านมาทางนี้ก็เลยบรรจุไว้ในพระธาตุองค์นี้พร้อมนะครับ เพิ่นบอกเรามาวางสั้นนะครับ สิมี จุดให้พี่น้องมา สักการะบูชาเสี่ยงโชคนะครับ ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับ มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนำเพิ่นนะครับ กับพระธาตุแก่งเมืองนี่นะครับ ที่วัดแก่งเมือง อำเภอ ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นะครับ ตัวเลขกับบรรยากาศได้ไปแล้วครับ มันพี่น้องสิโชคดีถ้าเบิ่งว่าการไหลน้ำตาเทียนของเพิ่นนี่ในพิธีไหลน้ำตาเทียนของเพิ่น สิไปตรงกันบ่ กับตัวเลขที่เราเห็นนะครับ กับตัวเลขที่เราเห็นอยู่ แม่ตะเคียนนะครับ เดี๋ยวก็สิได้ฮู้กัน เพิ่นว่าสิเริ่มตั้งแต่ประมาณจากทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละนะครับ เป็นวัดใหญ่อยู่คือกันนะครับเด้อ เป็นวัดที่ใหญ่ ที่ว่าเจริญบ่ก็เจริญอยู่ครับ เบิ่งจากหลักฐาน ที่ มีศาลาแล้วก็มีต้นไม้นะครับ เป็นวัดป่านะครับนี่เนาะ มีต้นไม้กันสิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นเต็มนะครับ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวคักเด้อพี่น้อง มาเที่ยวกันนะครับเด้อ
คือว่าตกอยู่ประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเช้า อีกมื้อหนึ่งยามมื้อแลง แม่นครับ ผมนั่งอู่บ่ได้ นั่งอู่
ครับพี่น้องกานี่เป็น หยดน้ำตาเทียนนะครับ หรือว่าการไหลน้ำตาเทียน ซึ่งเพิ่นไหลเป็นรอบที่สองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ พวกกับผมได้เดินทาง กลับมาแล้วนะครับ เพิ่นก็ได้ไหลน้ำตาเทียนในคืนวันที่ 30 นะครับแล้วเพิ่นก็เลยส่งมาให้นะครับ เพิ่นส่งมาให้ว่าได้แบบนี้ละ ลูกศิษย์ลูกหาเอ้ยว่าซั่นเอาไปพี่ให้น้องเฮาชมแหน่ว่าซั่น ก็พอดีผมก็เลยมีคลิปการส่องตัวเลขอยู่ตะเคียนนำก็เลยเอามาลงรวมๆกัน ให้พี่น้องพิจารณา นะครับผม เอาพี่น้องสิเบิ่งเป็นตัวใดนะครับ เป็นเลขใดก็อยู่ในดุลพินิจของพี่น้องเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพิ่นก็ได้มาจั่งซี้ละเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ หยดน้ำตาเทียนของวัดแก่งเมืองนะครับ ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ โชค